มาถึงคู่ที่สองครับ Rungroj Singhlanthong เดิมครับเป็นรุ่งโรจน์เทพอำนวยขนส่งปัจจุบันทางซ้ายมือครับพบเทวันเล็กศักดิ์เทวันที่เวทีลุมพินีครับ สวมกางเกงสีแดงทางซ้ายมือท่านผู้ชมครับเจ้าของฉายาคนเหล็กรุ่งโรจน์นักชกจากโคราชครับ กางเกงสีน้ำเงินนั้นเทวันเล็กศักดิ์เทวันครับขวัญใจของคุณเทวันขวัญพนาอดีตนักร้องเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้มาเป็นหัวหน้าคณะนักมวยแล้ว นี่ครับเทวันขวัญพนา เดี๋ยวนี้มาเป็นหัวหน้าคณะมวยชอบมวยครับ ยกที่หนึ่งและสองรวมกันครับขึ้นมานั้นเสมอกางเกงสีชมพูนะครับมุมแดง รุ่งโรจน์สิงสิงห์ลานทองเดิมหรือเจ้าของฉายาคนเหล็กครับมวยพันดุ แหมโดนรถสิบล้อชนนี่ยังเฉยๆนะครับว่ากันอย่างนั้นเลยครับทรหดอดทนเหลือเกินฉายาก็บอกครับคนเหล็ก ขยับขยับเข้าไปหาครับเจาะยางเจาะยางแล้วโหนคอตีเข่านี่แหมสุดยอดครับรุ่งโรจน์แต่วันนี้เจอมวยดาวโรจน์ครับ เทวันเล็กศักดิ์เทวันดูครับยาวกว่าแทงครับแทงสู้กับหมัดเลยครับ รุ่งโรจน์นั้นเตี้ยกว่าเยอะ บุกตะลุยครับเกียร์ถอยหลังนั้นถอดเก็บไว้ที่ค่าย ขึ้นมานี่ผู้ชมมั่นใจในกระดูกมวยครับเอาแล้วครับเทวันเล็กแทงแล้วก็ยาวกว่าครับดันแล้วแทงดันแล้วแทงถีบเส้ทีหนึ่ง เทวันเล็กฟันศอกดักด้วยวางแข้งดูครับ ปีนี้อายุสิบเก้ารุ่งโรจน์นั้นปีนี้ยี่สิบสี่แล้ว แม่เทวันท่าทางนี่ไม่ได้กลัวเลยนะครับถอยแล้วถีบถอยแล้วแทง ดูครับถีบถีบไม่เข้าใกล้เผลอก็แทงครับดูครับรุ่งโรจน์ยังเดินไม่ถึงครับดูครับโดนอีกแล้ว นี่เป็นยกที่สองครับรุ่งโรจน์ก็ยังขยับไปเรื่อยครับ ระดับสิบล้อชนยังเฉยนี่แค่ถีบแค่นี้ไม่ครนาครับ แม่แต่เทวเล็กนี่ยังโอ้โหฟันศอกแล้วครับ ถีบสักดีแม่ชกแบบไม่ยี่ระรุ่นพี่เลยนะครับทำกาตกตกยันยันถีบถีบดูครับมั่นใจในตัวเองเหลือเกินครับ นี่เป็นดาวโรจน์ของค่ายคุณเทวันขวัญพนาเขานะครับ ถีบไปแล้วแม่ลุงโรจน์ดูเหมือนว่าจะแตกที่ตาซ้ายนะครับที่คิ้วซ้ายดูอีกแล้วครับอือหือดูครับ เดินเข้าไปก็เหมือนกับถอดเกือกเตะแม่นแหละครับยิ่งโดนยิ่งเดินก็ยิ่งโดน ถีบสักทีดูครับแม่ก็ อาวุธแกเยอะจริงๆครับยาวด้วยไถไถแทงไถแล้วแทงดูจะโยนทิ้งไหมไม่โยนทิ้งครับ ก้มหลบอีกลุงโลดแม่สั้นกว่าครับ โดนอีกแล้วครับมีถีบยันทำลายจังหวะอืมแล้วดักศอกดูครับโอ้ใต้ตาซ้ายครับแตกครับ เข้าไปไม่ถึงครับยันแล้วก็อืมแกอืมดูครับเผลอก็กระตุกศอกกรรมการ ร้อยเอกเลิศชายครับ เชิญลุงโรจน์ไปยืนที่มุมพบแพทย์ฝรั่งก็มองดูความตกใจเหมือนกันครับโอ้ ตาซ้ายครับ ทำการดูแผลแล้วบอกว่าไม่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักครับยังไม่เป็นอันตรายครับอือหือดูแทงซ้ายอือหือ ลุงโรจน์พยายามจะเข็น นี่เป็นยกที่สองครับแกฟันศอกย้ำแผลเดิมอีกแล้ว แม่มวยตัวเตี้ยนี่เสียเปรียบอย่างนี้ครับเอาแล้วครับมาเป็นชุดแล้ว ลุงโรจน์คนเหล็กครับฉายา ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเอาแล้วครับลุยแล้ว แม่จังหวะฝีมือของเทวันเล็กนี่แกเหลือกำลังครับหักหักลงไปอีกแม่เกือบไปแล้วเกือบตามน้ำเสียงคนก็โห่ครับว่าแหมเลือดชักจะออกเยอะคนที่โห่ก็กองเชียร์ของเทวันเล็กแล้วครับอยากให้กรรมการยุติการชกจะได้รับทรัพย์เร็วๆอัปคัตรุ่งโรจน์ เจอศอกอีกแล้วหมดยกที่สอง แม่เทวันเล็กนี่ชก ท่าทางนี่ไม่กลัวรุ่นพี่เลย ดูครับดูลูกนี้ครับศอกลูกนี้เต็มเต็มเลยครับนี่แหละครับที่แตก แล้วถีบครับ รุ่งโรจน์ตอนหลังนี่แหมลงทุนเยอะก็ชักจะกรอบกรอบลงไปครับ เมื่อก่อนนี่อือหือแกชกนี่มวยไทยนี่ชกสิบสองยกสบายๆครับรุ่งโรจน์ออกอาวุธไม่เข้าครับ พี่เลี้ยงก็ต้องมาดูแผลคัดเลือดครับ นี่เป็นนักชกโคราชครับนี่คุณเฟนครับ เป็นผู้จัดการในกรุงเทพของรุ่งโรจน์ วางไม้มาเป็นเทรนเนอร์สอนมวยแล้ว แม้แต่ว่ามาดยังเป็นนักร้องอยู่นะครับดูเสื้อผ้าดูการแต่งกายและทรงผมอีกต่างหาก ยกที่สามครับเทวเล็กได้ศอกนะครับฟันแตกแล้วนี่รุ่งโรจน์ขณะนี้สถานการณ์ตกเป็นรองสองเท่าตัวแล้วครับ ชมกันต่อครับยกที่สามรุ่งโรจน์กางเกงสีชมพูนั้นที่มีแผลแตกที่ตาซ้ายนะครับนักชกจากอำเภอพิมายจังหวัดโคราชครับนครราชสีมา ส่วนกางเกงสีกรมท่ามุมน้ำเงินนั้นนักชกจากอำเภอตาพระยาปราจีนบุรีครับว่าโอ้โหเข้าก้านคอลูกนี้ รุ่งโรจน์ลุยแล้วครับแหมช้าไม่ได้ครับ ยิ่งช้ายิ่งโดนครับต้องวิ่งแล้วครับ แหมเทวเล็กแกก็มีศอกดักอือหือดูครับไม่ใช่ถอยธรรมดาครับถอยทำด้วยนะครับรุ่งโรจน์เจาะยางโดนแทงอีกเห็นเห็นไม่ถนัด เอาละครับเด้งเข่าก็ไม่ได้ครับเทวเล็กแกยกบังดูครับยกบัง พยายามจะหักวางแข้งอือหือไฟสูงเหลือเกินครับเทวเล็กจะเล่นก้านคอตลอดอือหือศอกทัดมาลายครับตอนเข้ากอด โอ้โหเหลี่ยมเยอะเหลือเกินครับ เป็นมวยมีอนาคตทีเดียวครับสิ่งที่ยังไม่เห็นก็คือว่าท่าทรหดครับว่าจะเป็นขนาดไหนมีขนาดไหนเพราะว่ายังไม่โดนจะจะจังจังรุ่งโรจน์เอาแล้วครับชนตลอดโดนถีบอีกแล้วอือหือโดนแทงอีก รุ่งโรจน์คนเหล็กอือหือโดนศอกระยะประชิดอีกโดนอีกแล้วอือหือ วางแข้ง แม่แต่ว่ายังว่านะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินรุ่งโรจน์ครับคนเหล็กซะอย่าง พยายามจะล็อกล็อกไม่ได้เอาแล้วครับล็อกใต้ปีกเหน็บเข่า ลูกนี้แกเก่งนะครับลูก ล็อกเอวกับลูกโหนคอเนี่ย แม่โดนหักอีกแล้วครับหมุนลูกนี้ รุ่งโรจน์ลุกขึ้นครับเป็นตุ๊กตาล้มลุกทีเดียวนี่เป็นยกที่สาม คุณแฟนครับคุณแฟนบอกให้เดินคุณแก้วมาเสริมพิเศษด้วยบอกให้รุ่งโรจน์เดินโดนอีกแล้วต้องระวังครับกาตกไม่ได้นะครับแข้งซ้ายโอ้โห บวกศอกหน้าเสียวไส้เหลือเกิน อือ เลือดคงจะออกเยอะแล้วครับเสียงกองเชียร์ของเทวันเล็กก็ส่งเสียงเจียวจ้าวแล้วโหนคอครับจะพยายามโหนคอมาแต่ว่าดูครับศอกบวกกับหมัด รุ่งโรจน์นี่ใครฟิตต่ำกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หายใจไม่ทันนะครับเจอแกนี่แกทะเลาะไม่เลิกจริงๆโอ้โหโดนแทงซ้ายลูกนี้ อือหือสะอึกเลยครับ ดูครับบวกกันแล้ว โอ้โห คนเหล็กนี่ชกกี่ทีกี่ทีนี่ผู้ชมไม่เคยผิดหวังโหนแล้วครับโหนได้ไหมโหนโหนแล้วจะตีเข่าครับเอาแล้วครับโหนเทวันเล็กพยายามจะดึงตัวออกมาเอาแล้วครับลูกนี้ลูกถนัดของแกเลยครับรุ่งโรจน์นี่ ตัวเตี้ยแต่ใช้น้ำหนักตัวโหนคอคู่ต่อสู้เอาแล้วครับแม่เทวันเล็กแกดุดหลุดออกไปได้ คีบมาแทง รุ่งโรจน์จิ้มแล้วจิ้มอีกทีหนึ่ง ชนแล้วครับ เทวันเล็กต้องหมุนบวกศอกโอ้โหมวยคู่นี้เล่นกันแรงเหลือเกินครับอาวุธทั้งหนักทั้งคม จิ้มแล้วครับรุ่งโรจน์ จะฟันศอกไม่ถนัดฟันศอกแล้วหมดยกที่สาม โอ้โหผู้ชมปรบมือเลยครับ แม่ชกกับรุ่งโรจน์นี่ถ้าหากว่ามวยนี่มวยเด็ก ถอดใจซะก่อนในเรียบร้อยครับแกลุยหายใจหายคอไม่ทันอือหือแลกศอกกัน เหมือนกับเอาขวานขึ้นไปคนละเล่มครับฟันกันเลยครับ วางแข้งลูกนี้สิครับเต็มเต็มก้านคอแต่เฉยครับนี่แหละครับที่เขาบอกว่าสิบล้อชนยังเฉย อือหือเทวเล็กนี่แกเร็วนะครับแล้วก็อาวุธแกเยอะด้วยครับดูแทงครับอือหือ รุ่งโรจน์ก็พยายามวิ่งเข้าไปประชิดเข้าวงในก็โดนศอกอีกครับศอกได้ทั้งนอกทั้งในเลยอือหือเสียวไส้เหลือเกิน คุณแฟนครับบอกรุ่งโรจน์ว่าค้ำคอแล้วต่อยลำตัวต่อยหน้าอกนี่ครับเทวันขวัญพนาบอกว่าให้ยันยันแล้วออกหมุนวนแทงเตะแทงเตะแยบ ดูครับนักร้องมาสอนมวย หมดยกที่สามครับผู้ชมก็ชักจะมั่นใจรุ่งโรจน์ขึ้นมาครับแม้ว่าหมดยกที่สองนั้นจะตกเป็นรองสองเท่าตัวคราวนี้ราคากระเตื้องขึ้นมาครับเป็นเท่าตัวเดียวครับหนึ่งเท่าตัวเพราะว่าลุยดีเหลือเกินครับแล้วก็เทวันเล็กเกือบจะเปิดตำรารับไม่ทันยกที่สี่ครับท่านชมชมกันต่อครับขณะนี้สถานการณ์กระเตื้องขึ้นมาครับ กางเกงสีชมพูนั้นเป็นรองนิดหน่อยครับเอาละครับยกที่สี่ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีมวยคู่นี้ไม่ถึงยกห้าครับจบลงที่ยกนี้ใครจะอยู่ใครจะไป ดูซิว่าเทวันเล็กจะต้านไหวไหมพลังบุกของ รุ่งโรจน์สิงห์ลานทองเจ้าของฉายาคนเหล็กคนนี้เอาละครับต่อยไม่โดน แทงเตี้ยกว่าครับ ต้องเดินติดติดครับโอ้โหโดนแทงอีกแล้วครับตัดลำตัวโดนแทงหมัดกับเข่า ดูซิว่าหมัดกับเข่าใครจะอยู่ใครจะไปเอาแล้วครับหมัดกับเข่าโอ้โหบวกศอกครับ อือหือมวยคู่นี้ชกกันโหดเหลือเกินเอาละครับรุ่งโรจน์จะอัปเปอร์คัตฟันศอกด้วยแทงอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับอัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่งโอ้โหเลือดออกเยอะครับรุ่งโรจน์อือหือ เลือดออกเยอะแล้วครับกรรมการแยกแล้วครับ เชิญแพทย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชี้ให้เทวันเล็กเข้ามุมครับโอ้เลือดเยอะครับ แพทย์ดูบอกไม่ไหวครับแผลใหญ่เหลือเกินครับแม่เทวันเล็กดีใจครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่ครับ เรามาดูภาพช้าครับแม่ Rungroj Singhlanthong กำลังจะมาแม่โดนเปิดแผลอีกครับ โดนเปิดเปิดแผลแล้วก็ย้ำศอกเราใช้หมัดดันแทงด้วยครับอือหือ แม่สถานการณ์กำลังดีครับทำท่าจะเอวอ่อนแล้วนะครับเทวันเล็กดูครับโดนจิ้มท้องนี่ทำท่าจะเอวคดเอวอ่อนแล้ว อือหือ